สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวยนะครับ กับผมใหม่อาสาชริยหานะครับ
และดิฉันอิ๋วสวิตตีลอยสูงวงค่ะ รายการของเราเป็นรายการที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆให้กับคุณผู้ชมค่ะ โดยผลิตภัณฑ์ของเราจะจัดจำหน่ายโดยบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดค่ะ
ครับ แล้ววันนี้นะครับเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆ จะให้ท่านผู้ชมมาชมกันนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเกษตรนะครับ ชื่อว่าทีนาโนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับสองผู้เชี่ยวชาญและทดลองใช้นะครับ คุณทองเอ่อน้อยรอดและคุณยวนเพชรอินนะครับ สวัสดีครับ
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 สวัสดีค่ะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับว่าเอ่อแต่ละท่านเนี่ยได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นผมต้องขอให้สองท่านนี้เอ่อเล่าประวัติและแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ ผมนายยวนเพชรอิน อยู่ตำบลอุดมธัญญาอำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ครับ เป็นเกษตรกรตั้งแต่เกิดจนแก่แล้ว <laughs> เพิ่งมาเจอของดีตอนเนี้ย
อืม
เมื่อปลายปีห้าสามเนี่ย
ผมในทองน้อยรอดครับ เกษตรกรอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ครับกระผมเองก็เลิกทำนามาประมาณยี่สิบกว่าปี
ครับ
แล้วที่กลับมาทำใหม่ก็เพราะมีคนแนะนำว่าสารเอออาหารเสริมพืชเนี่ย
ก่อนทำนาก่อนทำนานี่เอ่อคุณทองทำอะไรครับ
ก็ทดลองเอามาใช้ ก็หยุดเลี้ยงวัวครับเลิกทำนาเลยเมื่อตอนนั้น
เลี้ยงวัว
ผม
<laughs>
ขอขออนุญาตพูดเลยตั้งแต่ท่านพลเอกชวลิตเป็นนายกผมทำนา
ครับผม
ค่ะ
ขาดทุนเจ๊งหมดตัวเลยทำหมดเลยที่ดินผมเยอะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ทำแล้วขายไปเที่ยวก็ลดราคาลงมาเรื่อยเลยพอค้าตัดราคาลง
ครับ
คืออาชีพ
มันเกิดอะไรขึ้น
อาชีพหลักของคุณยวนนี่คือทำนาใช่ไหมคะ
ครับก็ทำนาครับ นี่คุณหยวนนี่ผมทอง
อ๋อคุณทองค่ะขอโทษทีค่ะ
ครับทำนา ก็เลิกเลิกอาชีพจากทำนา
<laughs> ขอโทษทีค่ะ
อืม
ก็มาเลี้ยงวัว
ค่ะ ค่ะ
อืม
เลี้ยงวัวจะค่อยชั่วหน่อย
ครับ
ก็เลยไปเจออาหารเสริมตัวนี้ก็ลองกลับมาทำนาให้เขาดูตัวอย่าง
ครับ
แล้วมันก็ได้ผลผมทำ
ค่ะ
มาครั้งแรกแล้วก็ไม่มีใครเชื่ออย่างว่าเนี่ย
ครับ
เนี่ยไอ้ช้อนเล็กๆเนี่ยเนี่ย
ครับ
มันจะเกิดมันจะเป็นอะไรได้แต่ถ้าเราไม่ทำเองก็ไม่มีใครรู้ก็กลับมาทำนาครับ
ครับ
ค่ะ
ผมกลับมาทำก็ลองทำยี่สิบไร่ยี่สิบไร่ครั้งแรกได้รายละเปลี่ยนกว่าๆเท่านั้นเอง
ครับ
เพราะมันมันยังไม่เข้ารูปเข้ารอยเท่าไหร่
ของพี่เป็นนาข้าวใช่ไหมครับ
นาเข้า
ครับ
เสร็จแล้วพอเกี่ยวรุ่นนั้นไปได้ประมาณร้อยร้อยสิบห้าถัง
ครับ
ร้อยสิบถังเฉลี่ยครั้งที่สองเกี่ยวไปร้อยยี่สิบกว่าถังเนี่ยชุดเนี้ยถ้าถ้าเกี่ยวชุดนี้ใหม่ที่แล้วไปที่ ที่ว่าราดน้ำยาไปนะที่หว่านพร้อมกันแล้วเกี่ยวไปแล้วเมื่ออาทิตย์เนี้ย
ครับ
สิบสามไร่ผมได้สิบห้าเกวียนกว่า
อืม
ตะกี้ลืมเอาใบช่างมา
อืมอันนี้ที่นำมาโชว์นี้เป็นเป็นของ
ของผม
คุณทองอ๋อค่ะ
แต่ไม่ได้แช่ ไม่ได้ราดน้ำ ทีนาโนเอ็มนี่
ค่ะ
เกี่ยวไม่ทันกัน
อืม
แต่หว่านวันเดียวกันแช่พันเข้าวันเดียวกัน
ครับ
แต่ไม่ได้ราด
ค่ะ
ที่ราดเกี่ยวไปแล้วก่อนหนึ่งอาทิตย์แต่ในวันจันทร์ผมจะเกี่ยว แต่ที่เกี่ยวไปแล้วสิบสามไร่นั้นได้สิบห้าเกวียนกว่า
ค่ะ
อืม
ผม ไปตกราคาครั้งแรกยังไม่เกี่ยวไปบอกเท่าแก่ที่ร้านเข้า
ครับ
หอมปทุมได้ได้เก้าพันถ้าพันอื่นก็ได้เจ็ดพันห้ากับแปดพัน
ครับ
ค่ะ
พอเกี่ยวเข้าไปถึงได้เก้าพันห้า
ครับ
อืม
ของคุณพี่ทำทำพันธุ์อะไรอะคะ
เมล็ดสวย หอมปทุมครับ
หอมปทุมค่ะ
ครับ
อืม
เมล็ดสวยมากพอบดเข้ามาข้าวสารจะเต็ม
ค่ะ
ไม่มีจมูกเข้าผมเองก็ไม่ได้เชี่ยวชาญนะแต่ลงสีเขาพูด
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเขาก็ขอตัวอย่างไว้ ให้เกษตรกรดู
ครับ
สองครั้งแล้วลงสีร้านเข้า
ค่ะ
ครับ
เขาจะแนะนำตอนนี้ อาทิตย์นึง อาทิตย์ที่แล้วรู้สึกว่าเกษตรกรมาซื้อยี่สิบกว่าราย
ค่ะ
ช่วงขับรถมานี่ก็มาซื้ออีกมันจะอีช่วงน้ำท่วม
จากการแนะนำของคุณทองใช่ไหมคะค่ะ
ครับ ช่วงน้ำท่วมนี่สิมันเกิดอัศจรรย์เลย ถ้าใครไม่ฉีดนาโนนี่แปะไปอยู่กับดินหมดเลย
หมายถึง
เพราะน้ำยุบ
อื
อ๋อครับ
แต่คนที่ฉีดได้นาโนนี่จะตั้งทรงตัวอย่างเงี้ย
ม ค่ะ
น้ำยุบก็ตั้งอยู่นี่ผมก็ท่วมไปสองวันสองคืนนะเนี่ย
ตั้งอยู่ ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเลย
เนี่ยคือคือต้นที่ถอนมันเนี่ยคือต้นจากน้ำท่วม
น้ำท่วมแล้วแต่เขายุบไปก่อนแล้วไง
อืม
อืมค่ะ
แล้วจะเกี่ยวแล้วอีที่เกี่ยวไปนั่นนะแล้วผมท้าเลยว่าถ้าล้มผมให้ต้นละร้อยเนี่ย
อื
ไปนับเลยให้ต้น
ให้ต้นละร้อย
ม
ละร้อยทั้งนาเลย
ให้ต้นละร้อยบาทเราต้องลองใช้เลยนะคะคุณผู้ชม
อืม
ถ้าถ้าทำอย่างนี้นะ
น้ำท่วมก็จะให้
ครับ ถ้าล้มให้ต้นละร้อยที่ท่อน้ำไหลไปอย่างเงี้ยเพราะ
อืม
น้ำยุบไปแล้วก็ดกขึ้นตั้งใหม่
อืมเขียวเหมือนเดิมด้วย
ผมถ่ายรูปเก็บไว้ทุกช็อตเลย
ตรงนี้คืออ่ะแล้วถ้าถ้าท่วมนานๆแบบหลายๆวันล่ะคะ
ก็ พี่กายท่วมนาน
อืม
ค่ะ
ยังได้รายละเกวียนกว่า
ประมาณกี่วันคะที่
เจ็ดวันกว่า
อ๋อเจ็ดวัน
เจ็ดวันเลยนะเมื่อปี
ครับ
ค่ะ
กายเนี่ย
ค่ะ
แต่ปีนี้ท่วมน้อยเพราะอะไร ขันกั้นน้ำหักเลย
ครับ
หักเลยมันก็ลดลงอย่างไวเลย
ค่ะ
ครับผนังกั้นน้ำเกิดหักขึ้นมา
ครับ
อืม
ถ้าไม่งั้นเราก็ต้องท่วมเป็นอาทิตย์อีก
ค่ะแล้วก่อนคุณทองจะมาใช้ตัวทีนาโนเอ็มเนี่ยเห็นบอกว่าทำไร่ทำนามานานเป็นพอสมควรแล้ว
ทำมาตั้งแต่อายุ
ทีนี้ว่าก่อนหน้านี้ใช้อะไรอยู่คะเป็นผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดเหรอคะ
ใช้พวก ใช่เป็น
แล้วผลผลที่ได้กลับมาผลผลิตอะคะ
ไม่เกินห้าสิบถัง นาดอน
อื ม
ทำยังไงก็ห้าสิบกว่าถัง
ค่ะ
ตอนน้ำท่วมก็ไม่ได้ตั้งอย่างนี้
ครับ แต่ตอนจากน้ำยุบเนี่ยขายดีมากครับตายเลย
น้ำท่วมนี่คือตายแล้วตายเลยล้มแล้วล้มเลย
ไม่ลุก
ค่ะไม่ลุก
แต่นี่ที่เอ็นไปเนี่ย พอฉีดแล้วสองวันตั้ง
ครับ
ค่ะ
ตอนผมขับรถมานี่ก็ยังมีคนโทร ให้รีบกลับไปไวจะเอายาไปฉีดเข้า ตอนนี้เขาโฆษณาตัวเองแล้วเราไม่ต้องไปบอกใครแล้วเนี่ย
<laughs> ครับ
ถ้าชั้นมันใครฉีดนาโนกับคนไม่ฉีดอยู่ค่ากันจะแตกต่างหมด
อืม ครับ
ตอนนี้ผมแจ้งขึ้นเป็นวันหัวขับรถดูอันนี้ใช้นาโนอันนี้ไม่ใช่
รู้เลยครับว่าไหน
รู้ทันทีผมจะเก็บภาพใส่กล้องผมหมด
ครับ
เพราะเป็นความพิเศษของเขาเลยใช่ไหมคะที่ทำให้เราดูรู้เลยว่า
ครับ เกิดมาผมก็เพิ่งเจอนี่เนี่ย
ค่ะ
ไม่เคยเจอถ้าถ้าถ้าเป็นอย่างก็เคยถามผมไม่ทำหรอกครับ
อืม
นาผมเลิกมาหลายสิบปีแล้วเลี้ยงวัว
<laughs>
ผมมีฟาร์มวัว
<laughs> แล้ว ค่ะแล้วเมื่อก่อนเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ยแล้วใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเนี่ยตรงนี้มันเพิ่มต้นทุน ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตอะไรอย่างนี้ไหม
ครับ อันนี้ทั้งเพิ่มทั้ง
เพิ่มผลผลิต
เพิ่มผลผลิตลดต้นทุนและปลอดสารพิษที่ผมเน้นตรงนี้อยากจะบอกเกษตรกรทั่วไปว่า
และลดต้นทุน ค่ะ
ปลอดสารพิษจริงๆแล้วตอนนี้ผมเพราะเอ่ยปากว่าจะจ้างเขาฉีดยาเข้านี่มีแต่คนแย่งมาฉีดพวก
ค่ะ
อืม
เกษตรกรที่รับจ้างนะ
ค่ะ
อืม
ถ้าเขาให้ไปฉีดอย่างอื่นเขาไม่ไปเพราะอันนี้เราเขามาปุ๊บละลายน้ำลูบหน้า
ครับ
ให้เขาดูเลย เนี่ยแล้วก็ฉีดผักปุ๊บปุ๊บฉีดมะเขืออะไรก็เก็บมา
ว่ามันไม่เป็นอันตราย
ครับ
กินให้เขาดูก่อน
คือรูปให้ดูว่า
ครับ
อัน
ไม่ไม่เป็นอันตรายต่อคนใช้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ไม่มีแต่เดี๋ยวนี้ครั้งแรกๆผม จ้างเขามาเขาไม่มาแล้วเขาบอกเขากลัวสารพิษ
ทำไมครับ อ่า
ถ้าหนาปังอย่างนี้
อืม
สารพิษมันน็อก เสียชีวิตกันหลายคนก็เลยบอกเขาเรียกเขามาก็หลอกเขามากินเบียร์กินอะไรแล้วก็เสร็จแล้วก็ละลายใส่แก้วอย่างท่านอา
ค่ะ
<laughs>
จารย์เนี่ย
ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่ต้องเลยจะฉีดยาเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะโทรมาถาม
ครับ ตอนนี้โทรเรียกมาฉีดยาแทน
ไม่ต้องไปตามเลยง่ายที่สุดเพราะไม่มีเมาเล
ค่ะ
<laughs> ไม่มา
ย แต่มันกลับไปเมาตอนเย็นไง
ครับ
เมียเขาบอกแกบอกว่า นาโนไม่เมาทีนาโนไม่เมาไม่
ค่ะ
ไม่
จริงแล้วกลับบ้านเมาทุกวันเมาเหล้า
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
เจ้าของเจ้าของนาเขาเลี้ยงเหล้ามาเมาทุกวัน
ค่ะ
ครับ
นี่นะผมอยากจะฝากเกษตรกรเนี่ย เกิดมาก็เพิ่งเจอครั้งนี้เป็นตลอดชีวิตเลยมั้งเนี่ยลดต้นทุน
อืม
เพิ่มผลผลิต
เพิ่ม ผลผลิต
ครับ
ปลอดภัยกับผู้ใช
ปลอดภัยต่อ้ผู้ใช้ไม่มีสารพิษ
รวยด้วยไหมคะใช้แล้วรวย
รวยครับรวยแน่ ก็ทำห้าสิบถังมันจะไปรวยได้ไงถ้าเกิดนาเช่าหมดแล้วค่ารถไถรถเกี่ยว
อืม ครับ
แต่นี่ไร่ละเกวียนกว่ายังไงก็ไม่มีขาดทุนเจ้าของไม่ต้องจับอะไรเลย
อืม
ค่ะ
เออใช้ เครื่องทุ่นแรงหมดก็ยังเหลือกำไรอยู่นะครับ
ค่ะ
และยิ่งประกันราคาข้าวตอนนี้อย่างนี้ด้วยมีก็รวยกับรวยเนี่ยเกียร์ละหมื่นกว่าไม่ต้องกลัวแล้ว
นอนเกาพุงอยู่บ้านสบายเลย
ครับ แน่นอนเลยเนี่ย
<laughs> แล้วคุณพี่ยวนล่ะคะ
ครับ <coughs> ผมก็ทำกับ พืช สวน ตอนแรก
ยัง
เอาละลายน้ำลดต้นมะม่วง
ครับ
พอฉีดไม่ได้ต้นมันสูง อายุมันสามสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
ไม่อยู่ขอเจ้าของ
<laughs> ใช้ใช้ละลายน้ำแล้วก็ลดโคนต้น เมื่อปีที่แล้วปลายปี มะม่วงนี่โหดกต้นหนึ่งนี่สอยสองวันไม่ไม่ไม่หมดอ่ะ
<laughs> เยอะแค่ไหนเลยฮะ
ครับผม
สอยกันไม่ทันเลยใช่ไหมคะ
ก็สอยสองวันจ้างเขาสอยสองวันเนี่ยเอาไปถวายพระอำเภอตากฟ้าเนี่ย
ค่ะ
ไม่หมดผมเข็นไปวันละยี่สิบตะเข่ง
อือหือ
ก็เห็นว่ามันไม่ได้ฉีด
ครับ
ถ้าฉีดคงจะดกกว่านั้นอีกถ้า
ครับ
แล้วก็เอาไปฉีดกับเมื่อต้นปี พอฝนลงเอาไปฉีดกับไม้ลวกป่าเพราะเอาต้นเอามาปลูกเขาไว้ประมาณ
ครับ
เมื่อปลูกไว้ตอนนั้นในหลวงอายุหกสิบผมปลูกไว้หกสิบเก้าคอ ละลายน้ำเอ็นทีนาโนเนี่ย
ครับ
<coughs> ไปฉีด เป็นละอองละอองละอองทุกกอทุกกอ ผลสุดท้ายพอฝนชุกมานี่เก็บ ให้เขากินไม่หวาดไม่ไหวไม่ได้ขายผมไม่ได้ขายผมเก็บให้เขากิน
แล้วขายได้หลายตังค์ฮะ
โอ้โหถ้าขายนี่จริงๆไม่รู้ได้หลายพันเลย
อืม
เก็บแจกดีกว่านะคะแบ่งแบ่งกันกิน
ครับมีแต่แจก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 เอาใส่ถุง
ค่ะ
ปุ๋ยเนี่ยเจ้าละถุงละถุงไปให้เขากินกัน บ้านผมไม่ค่อยขายอะไรแจกเขาอย่างเดียว
แล้วเป็นไงครับพอใช้ปุ๊บก็โตปุ๊บก็ได้เงินเก็บด้วยได้
ครับ
รวยด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ก็
ตอนนี้ก็ฉีดข้าวเพิ่งฉีดไปได้ครั้งเดียวเนี่ยเพิ่งเพิ่งหว่าน
ครับ
เพิ่งเพิ่งมีน้ำ ก็รู้สึกดีขึ้นเยอะ ข้าวเขียว แล้วก็สูง ใบสวยมากๆเลย
ครับ ฝนตกก็ไม่ล้มเหมือนกัน
ไม่ล้มครับ
มีมัน
รู้สึกว่าดีมากๆตั้งแต่ก่อนมาใช้มาเนี่ยโอ้โหพอ
อืม
สูงมาหน่อยถ้าเคียงกับเอวเนี่ยพอลมมาเนี่ยล้มให้ลาบเลย
อืม
แต่ใช้ตัวนี้แล้วเท่าที่ผ่านมาฝนฝนลมแรงก็ไม่ล้ม
ไม่ล้มใช่ครับ
ไม่โค่น ไม่เอ็น
แล้วปกตินี่ก่อนก่อนหน้านี้ก่อนที่ใช้ปุ๋ยนาโนนี่อ่ะคุณคุณพี่ใช้อะไรครับ
โอ้ก็ใช้สารเคมีปุ๋ยเคมีเนี่ยที่ท้องตลาดเขาขายกันนะ
อืม
เอาไปใช้ก็ต้นทุนก็สูงแล้วก็ งาม ใบมากอย่างเดียวไม่ไม่ใบไม่สั้นไม่
ใบไม่ตั้ง
<coughs> อย่างเงี้ย
ไม่สร้าง
ใบไม่ตั้ง
ไม่ตั้งใช่ครับ
อืม
ใบมันเอ็นยาวแล้วก็
แมลงชอบ
พาให้ล้มง่ายแล้วเป็น
อืม
แมลงชอบเพราะ
แมลงชอบใบยาว
เป็นเชื้อของ
แมลงชอบทานใบ
ครับใบมันห้อยปก
<coughs> หนอนพวกแมลงเนี่ย
แต่ตอนนี้คือพอฉีดปุ๊บแมลงก็ไม่มายุ่งกับ
ผมกล้าท้าได้เลย
ต้นละสองร้อย
ผมเอาไปให้น้องชายทำที่เขาพนมเศษ
ครับ
แปลงที่เขาไม่ได้ใช้เนี่ยข้างๆเนี่ยกินเพี้ยกระโดดกินให้รอบหมด
ครับ
แต่แปลงที่ใช้นี่ไม่ลงไม่กินเลยเขาเกี่ยวไปแล้วเมื่อก่อนน้ำท่วมนี่ได้ไร่ละร้อยไอ้สามสิบถัง
สามสิบถัง
แต่ตอนนี้มันทำไม่ได้แล้วน้ำกำลังท่วมบ้าน
ที่แน่ๆเพียกระโดดไม่
เพลี้ยกระโดดไม่ต้องกลัวเพี้ยเพี้ยไฟไหลแดงอะไรนี่ต่างๆไม่ต้องกลัวเลย
สีน้ำตาลนี่ เมินเลย ครับ ไม่ต้องใส่ยาฆ่าแมลงเลยเนี่ย
อืม
ค่ะ
แล้วตอนนี้ผมเอาไปให้ เพื่อนบ้านกันทดลองฉีดมัน มันมีอยู่สามสี่ไร่ ตอนนี้โอ้โหสูงมากๆหัวยาวเม็ดนึงแล้วเนี่ยแค่นั้นเนี่ย
ครับ ครับ
แล้ว
ผมจะขอเขาขุดมาโชว์เนี่ยเขาบอกโอ้ยไม่ได้แล้วก็ได้
ที่ อ่า
เลยก็ได้แต่มาพูดปากเปล่าแต่ถ้าใครอยากไปดูท้าไปได้เลย
ครับผม
ให้ไปถึงพื้นที่ที่ไร่เขาปลูก
ค่ะ
ผมไม่พูดมดเท็จ
ครับ
พูดเรื่องจริงๆ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
พวกเราเข้มแข็ง พวกเราแข็งแรง พวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ โดยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง โดยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการท้าลองท้ารวยนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัว T Nano M ค่ะ ก็อยากจะถามคุณทองนะคะ ว่าเออไอตัว T Nano M เนี่ย เมื่อเราใช้ไปแล้วเนี่ย ข้าวเนี่ยจากปกติเนี่ย เราจะมีระยะเวลาในการเกี่ยว
ครับ
ตัวนี้เนี่ยคือมันมันเร็วขึ้นไหมคะ
จะเลวอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ข้าวหอมปทุมเนี่ยอายุของเขาก็สี่สี่เดือน
ค่ะ ค่ะ
ร้อยยี่สิบวัน ถ้าใช้นาโนเนี่ยเขา ที่เขาใช้ปกติทั่วไปนะ
ค่ะ
เขาจะสี่เดือนเต็มเป๊ะเลยพวกเนี้ยบางครั้งก็ยืดไปกว่าถ้าไม่สมบูรณ์แท้
ค่ะ
แต่ถ้าใช้นาโนจะเร็วกว่าหนึ่งอาทิตย์
ค่ะ
จะสมบูรณ์กว่าสุกก่อนกว่า หนึ่งอาทิตย์แน่นอนเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะ
ของพี่ เอ่อสุกกว่าแล้วปริมาณที่ใช้ก็คือใช้เท่าเดิม
ใช้เท่าเดิมแต่ว่าอย่างเขาใช้
ครับผม
ผลิตภัณฑ์ชนิดอื่นยี่ห้ออื่นนะทำข้างกันเนี่ยหว่านวันเดียวกัน
ครับ
เขาจะเกี่ยวที่หลังเรา
ครับ
ค่ะ
ประมาณหนึ่งอาทิตย์ มันจะบอกชัดเจนแล้วว่าของเราแน่นอนกว่าเลยล่ะ
อืม
ค่ะ
เร็วกว่าแต่ผลผลิตกว่า
และเห็นบอกว่าก่อนจะหว่านเนี่ยสามารถนำมาแช่
มาแช่
ตัวนี้ได้ด้วย คือตรงนี้แช่แล้วคือความเปลี่ยนแปลงมันคือยังไงคะจากจากแช่กับไม่แช่อย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือ ไม่แช่นี่จะล่าไปหนึ่งอาทิตย์นี่
อ๋อ มันจะช้าไปหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
ช้ากว่าความสมบูรณ์ถ้าที่แช่เนี่ยผมจะลองอยู่ แปดถุง
ค่ะ
พันเข้านะ ราดพอแช่กันพร้อมกันทั้งหมด หนึ่งคืนแล้วก็เอาขึ้นมาจากน้ำขั้นตอน แล้วก็มาเปิดปากถุงให้อากาศออก ข้างเย็นก็ตักน้ำราด อันนั้นอันนี้ราดด้วยน้ำเปล่าแต่อีก ครึ่งหนึ่งราดด้วย
ราดด้วยทีนาโนเอ็ม
ผง ทีนาโนเอ็ม
ค่ะ
ไปหว่านปุ๊บนี่แตกต่างกันเลยเขาพอตกถึงดินปุ๊บเขาจะตั้งหนอ
ครับ
เร่งหนีน้ำอย่างไวเลยอันนี้ งอนแง่นงอนแง่นแปลกจริงๆเนี่ย อันเนี้ยไม่ ไม่ค่อยสมบูรณ์ตอนที่ถ่ายทำ
ค่ะ
ไอ้ที่ตอนหว่านทำเนี่ยนะ ที่ที่ราดด้วยนาโนเนี่ย แข็งแรงไว สมบูรณ์ไวและเกี่ยวก่อนเห็นชัดเจนเลย
ค่ะ
ทำครั้งแรก ต่อไปก็จะได้บอกว่า อยากให้เกษตรกรเนี่ย ให้รู้วิธีทำแค่นั้นแหละถ้าใช้ถูกต้องตามขั้นตอนได้ผล
ค่ะ
แน่นอนแต่ก็จะมีผลเสียเป็นบางอย่างถ้าใช้โชคหรือมากเกินไป
ค่ะ
มีผลกระทบบ้าง
ผลกระทบคืออะไรคะ
ถ้าเข้าเนี่ยถ้าฉีด จนใบเปียกโชค
ค่ะ
หกชั่วโมงเหลืองเลย
อืม
เหลืองเป็นสีทองเลยใบ
ค่ะ
แต่ถามว่าตายไม่ตาย แต่ก็ดูไม่สวย ต้องฉีดอีกครั้งนะครับ
คืออย่างที่บอกว่าให้ใช้เวลาการฉีดเนี่ยให้พ่นเป็นละอองละออง
ให้เป็นละอองแล้วก็อย่าให้เกินช้อน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
ครับแล้วของคุณพี่ยวนนี่ประสบการณ์การใช้นี่คล้ายๆของพี่คุณทองป่ะครับ
อย่า
ประสบการณ์ที่ใช้มาก็เหมือนกันครับ <coughs> ส่วนมากก็ ถ้าใครประมาทไปใส่เยอะถึงช้อนกว่าหรือฉีดโชกเกินไปมันก็จะเกิดผลไม่ดีอย่างที่คุณทองว่า
ครับ
ถ้าฉีดเอาละอองให้มันตกลงเหมือน หมอกควันอย่างนั้นน่ะดีมากๆเลยผมเพิ่งฉีดไปสี่ห้าวันนี้ของผมเขียวปิดเลยตอนนี้
เหรอครับ
ครับ
แล้วก็ใหญ่ด้วย
ใหญ่ด้วย
ยาวด้วย
แล้วนอกจากมะม่วงเนี่ยคุณ
ยาวด้วย
คุณพี่ยวนเนี่ยค่ะเคยใช้กับผลไม้ชนิดอื่นบ้างไหมคะ
เคยใช้กับกล้วย
ค่ะ
กับมะละกอนี่มันก็ดีหมดนะดกจน พอฝนชุกๆขึ้นมันล้มหมดนี่
อย่างกล้วยนี่ผลประมาณไหนคะคุณพี่
นก โอ้โหเนี่ยถ้าผม ขนาดเนี้ย ผลนี่กล้วยหอม
กล้วยนะคะ
ก็มากล้วย
อะกล้วยหอมอะครับ
กล้วย คือเท่ามะระอันนี้เลยเหรอคะ
ครับผม
ฉีดสารอะไรเข้าไปป่ะครับเนี่ยอ
ลูกใหญ่
ลูกหนึ่ง
ย่างนี้
ไม่ก็ฉีดทีนาโนนี่อย่างเดียว
นะคะ
<laughs> ครับ
คือลูกลูกหนึ่งอะค่ะต่อลูก
ลูกหนึ่งอะครับครับ
แล้วเครือหนึ่งคือหวีหนึ่งเครือหนึ่งจะใหญ่ขนาดไหน
โอ้โห
หวีหนึ่งนี่ใหญ่เท่ากันหมดเลยป่ะครับ
หวีนึงใหญ่เท่ากันหมด เท่าคนเดียวนี่ไม่ต้องไปยกเลยหวีนึงอะ
เหรอครับ
ต้องช่วยกันหาม
แล้วรสชาติอะคะที่ว่าใหญ่แล้ว
โอ้โห รสชาตินี่
ค่ะ
รสชาตินี่ดีกว่าไม่ฉีดนะตอนตอนไม่ฉีดไม่ค่อยอร่อยพอฉีดไปแล้วมันอร่อยกว่าเก่าอะ ใครไปกินก็ให้ใครไปกินก็ติดใจ
อร่อยกว่าเก่า ค่ะ
อืม
ครับ
ครับ
เออ
<laughs> แล้ว
ที่
ที่ที่นะครับ
ที่สังเกตดูฉีด พืชผักสวนครัวนะที่บ้านนะนะจะปลูกพวกมะเขือพวกพริกไว้ทานเองไม่ได้เอาขาย
ค่ะ
ผักคะน้า จะกรอบ และรสชาติจะหวาน จะผิดกับที่ไม่ได้ใช้ อาหารเสริม ตัวนี้
อืม
แล้วเราก็ยังไม่เชื่ออีกก็ไปทดลองไปซื้อตามร้านค้ามาอีกผักคะน้าแล้วมาผัดคนละจาน
ค่ะ
แล้วโดยไม่ต้องบอกคนมาทานกันเอ๊ะอันนี้มันทำไมไม่เหมือนอันนี้ มันจะเป็นอย่างนี้เลย รสชาติจะแตกต่าง
มันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ต่างต่าง
เวลาผัดแล้วมันน่าจะมี
กล้าพิสูจน์เลยว่าแตกต่าง
มีน้ำมันมีไฟมันน่าจะเปลี่ยนรสชาตินะครับ
อ่ะ ไม่มีเลยไปซื้อตลาดมา
เมื่อโดนความร้อนอะไรเงี้ย
ใช
ครับ
่
เอามาวางคนละจานเลยอาหารเนี่ยเป็นเป็น ผักคะน้า ที่แน่นอนเลยแตงกวาก็เหมือนกัน
มันต่างกันยังไงคะคือสดกรอบ
กรอบ กรอบหวานแตงกวาที่ไม่ได้ฉีดได้อาหารเสริมนาโนนี่ทีนาโนเอ็มเนี่ยเหนียว
ค่ะ เหนียว
ก็ผมคนแก่เคี้ยวรู้สิ ผักคะน้าถ้าฉีดได้นานโนเอ็มเนี่ยทีนาโนเอ็มเนี่ยกรอบปั๊บปั๊บปั๊บ
ค่ะ
แต่ถ้าไปซื้อเข้ามานี่เคี้ยวไม่ไหว
อืม ค่ะ
มันเหนียว นี่นี่คือพิสูจน์ได้ชัดเจนเลย
ครับ
ครับ
แล้วมีอะไรจะแนะนำให้ผู้ใช้เอ่อทางผู้ชม ทดลองใช้ไหมมีอะไรจะเสริมเติมไหมครับน้องครับ
ครับ <coughs> ถ้าใครอยาก ให้มีรายได้ดีเพิ่มขึ้นและผลเอ้ยลงทุนน้อยลงก็ ขอให้ใช้ทีนาโน ผมรับประกันว่า ตั้งแต่ที่ผมใช้มาเนี่ยของบริษัทหลายบริษัทผมก็เคยเป็นตัวแทนขายมาแต่อย่าไปเอ่ยชื่อเขา แต่สรุปแล้ว ผมมาใช้ทีนาโนนี่ ได้ผลผลิตดีกว่า ที่เคยใช้มาและเคยเป็นตัวแทนขายมา
ครับ
ตอนนี้ผมไม่ใช้อย่างอื่นแล้ว ถ้าให้เฉยๆผมจะเอาจะให้ซื้อผมไม่ซื้อ แต่ให้ทีนาโนนี่ผมซื้อตลอด ครับ ฝากไว้ด้วย
ครับ
แล้วทางคุณพี่ทองอะคะ
ผมก็อยากจะฝากเพื่อนเกษตรกร
ค่ะ
ด้วยกันว่า ถ้า ท่านคิดว่าอยากจะได้ผลผลิตเพิ่ม ลงลด รายจ่ายลง
ค่ะ
ก็พบกันที่ ศูนย์หนองบัวนครสวรรค์ทุกวันพุธตอนเย็น
คือท่านผู้ชมทางบ้าน
ท่านผู้ชมทางบ้านครับสนใจ
ค่ะที่สนใจแล้วฟังอยู่อยากไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับทีนาโนเอ็ม
ศึกษาข้อมูลครับที่ศูนย์
ค่ะไป
ปกติ
จอยแอนคอย
ได้วันไหนนะคะ
วันไหนครับ
วันพุธ
ค่ะ
ทุกวันพุธ
ทุกวันพุธ
ครับ
ทุกวันพุธของสัปดาห์
ของสัปดาห์ครับ
คือไปพบกับคุณพี่ทองได้เลย
ครับสมาชิกหลายคนจะไปที่นั่น
เวลากี่โมงคะ
หกโมงครับตั้งแต่หกโมง จะเจอทุกวันพุธ
อืม
แล้วคนที่ใช้เอ่อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยก็จะรวมอยู่ที่นั่นด้วยใช่ไหมครับ
ครับรวมอยู่
ก็ได้มาพูดแชร์ประสบการณ์กัน
แล้วก็ได้พูดแชร์ว่าการใช้ใช้ยังไงได้ผลยังไง
ครับ
ใช้ไม่ถูก
ตอนนี้มี
ค่ะ
จะ
คนใช้ประมาณกี่คนแล้วครับ
หลายแล้วครับน้องบัวมาก
หลายแล้วใช่ไหมครับ
มากแล้ว
ฮิต ครับผม
แค่ปีเดียว
แค่ปี
ค่ะ
ผมมั่นใจว่าปีหน้านี้
เดียว ก็มากกว่านี้
มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของอำเภอ
ก็คือรับประกันได้เลยครับ
ครับรับประกัน
ใช้ดีแล้วบอกต่อ
ครับ แล้วเขาโฆษณาตัวเองไปฉีดแปลงนี้คนข้างๆก็มาเลย
ค่ะ
ไปฉีดโน่นก็มาเลยไม่ต้องอะไรเลยตอนเนี้ย
เห็นว่าแบบ
ครับ
ครับ
ป้องกันแมลงอะไรอย่างนี้ได้ด้วย
ป้องกันแมลงไม่เคยใช้ยาฆ่าแมลงแม้แต่นิดเดียว
แล้วมันไม่มีสารเคมีเนี่ยแต่มันสามารถใช้ป้องกันแมลงได้
ไม่มี สามารถป้องกันได้ผมก็งงเหมือนกันเนี่ย
อืม
แต่ปีนี้ยังไม่มีเพี้ยกระโดดสีน้ำตาล
อืม
ค่ะ
ปีที่แล้วแหวกแหวกเนี่ยนะแย่แขนไปนี่เต็มเลยนะ
ลืมเลยแล้ว
อะอะไรลืมนะครับ
แมลงแต่ไม่กัดเข้านี่ของคนอื่นนี่แบนราบไปเลย
แมลงไอ้เพี้ย กระโดด
ค่ะ
เอออันนี้ไม่มี
นี่คือถ้าถ้าลุงใช้ไอ้ยพี่คุณพี่ใช้ ไล่แมลงนี่ใช้ได้ดีเลยนะครับ
ครับ เนี่ยแมลงไม่กวน
ค่ะ
ต้องยอมรับเพราะใช้มา
แล้วก็ผลผลิตก็โตเร็วขึ้นเพิ่มผลผลิตด้วย
สูง ครับ ครับ
ค่ะ ก็ที่เห็นอย่างวางอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็
ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลง
ครับ
ไม่ต้องใช้ครับ
ค่ะ
ไม่ต้องปลอดสารพิษด้วย
ครับ ปลอดสารพิษด้วย
อยาก
ป้องกันแมลงเพี้ยกระโดดเพี้ยไฟลายแดงลายได้หมด
ค่ะก็เห็นที่วางๆอยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นผลผลิตจากที่ใช้นานทีนาโนเอ็ม
ครับ
ตรงนี้ก็เห็นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ
ตรงนี้นี่คือรสชาติก็คือเหมือนเดิม
ครับ
ไม่ใช่ว่าแบบใหญ่แล้วจะแบบโอ้ยคนไม่กล้ารับประทานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
พวก
เพราะว่ามันเห็นมันใหญ่เกินอะไรเงี้ยค่ะคือตามท้องตลาดอะคือมันไม่มีอะไรเงี้ย
ครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วครับนี่ถ้าเก็บเร็วกว่านี้ก็ได้ผลผลิตไว้ได้เงินไว้อีกซ้ำไป
ค่ะ อ๋อ
เออถ้าเรารู้จัก
แล้วเก็บเร็วแล้วรสชาติมันจะแบบว่าสุกเต็มที่หรือว่าพอจะเก็บ
อ๋อ ไอ้ไอ้ไอ้อย่างแตงโมนั่นใหญ่ก็ไม่เท่าไหร่แล้วพวกนี้เก็บเร็วได้ดีเนี่ย
ค่ะ อืมเห็นว่าแตงโมเนี่ยเป็นแตงโมที่ไม่มีเมล็ดด้วยเหรอคะ
อ่า ไม่มีเขาบอกว่าไม่มีแต่แต่ว่าที่กินแล้วกรอบเขาเคยปลูกเนี่ยคุณบุตรดีเนี่ยเคย
เป็นสายพันธุ์ของเขา ค่ะ
ครับ
ปลูก แล้วเอามา ผ่าทานเนี่ยมันจะต่างกับที่เขาไม่ใช้อาหารเสริมตัวนี้ไปซื้อตลาดมันเลยแค่ที่ต้องข้างเมล็ดนี่จะ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่แน่นเนื้อจะไม่แน่นแต่ถ้าฉีดทีนาโนเอ็มเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีเลยต้องแกะเมล็ดออกแตงโมส่วนใหญ่จะจะโผล่โพรงด้านใน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับแต่ถ้าฉีดสารตัวนี้ไม่มีเลยอาหารเสริมตัวเนี้ยนะ
แล้วแตงกวามีเยอะครับอย่างเงี้ย
แตงกวาก็เนื้อแน่นกรอบ
ไม่มีเมล็ดเหมือนกัน
มีมีแตงกวามีแต่กรอบกว่าที่ไม่ได้ใช้
ครับ
ฉีดนี่ จะกรอบ
เดี๋ยว
เนื้อจะอร่อย
เผื่อท่านผู้ชมสอบถามนะครับเห็นว่าเขามีมีจัดการประชุมทุกวันพุธใช่ไหมครับ
ครับทุกวันพุธ
เดี๋ยวช่วยอธิบายที่ที่ไหนเอ่ยจังหวัดอะไรครับ
ที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ครับ
จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
อำเภอหนองบัวครับ
สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านและเกษตรกรทางบ้านที่ฟังอยู่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นก็คือไปเรียนรู้เกี่ยวกับตัวทีนาโนเอ็มกันได้เออเวลากี่โมงคะ
ครับ ครับ หกตั้งแต่หกโมง
หกโมง ทุกวันพุธของสัปดาห์นะคะจังหวัดนครสวรรค์
ทุกวันพุธหกโมงเย็นครับ ครับนครสวรรค์อำเภอหนองบัวครับ
อำเภอ อำเภอหนองบัวนะคะ
ครับ
ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับถ้าใครที่สนใจอยากสอบถามนะครับแล้วก็ ติดต่อเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเรามี call center ที่บริษัทนะครับเบอร์โทร ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด นะครับ
และอีกหนึ่งช่องทางค่ะทาง ดับเบิลยู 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 นะคะ dot world ขีดกลาง jc dot com ค่ะอีกหนึ่งเว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท คอย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ครับแล้วอย่าลืมนะครับโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบกับบริษัทจอยแอนด์คอยนะครับวันนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณคุณทองแล้วคุณยัวนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทีนาโนแล้วมาแชร์ประสบการณ์ในการใช้ให้ให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับครับผมวันนี้เราทั้งสี่คนนะครับและพร้อมทีมงานนะครับต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ